พอหมอเขาจ่ายยาลดไขมันมาเนี่ยบางคนถามว่าจำเป็นต้องกินไหมหมอกำลังจะบอกเลยว่ายาลดไขมันเนี่ยมันก็ไป ลดไขมันในหลอดเลือดเราเนี่ยแหละแล้วก็อาจจะไปพอกที่ตับทำให้ไขมันพอกตับเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำแล้ว side effect ของยาลดไขมันนะคะมันทำให้เกิดกล้ามเนื้อสลายหลายคนเลยจะปวดกล้ามเนื้อมวลกล้ามเนื้อจะลดลงซึ่งหมอกำลังจะบอกว่ามวลกล้ามเนื้อเนี่ยสำคัญกับชีวิตเรามากๆเพราะว่าเขามีการศึกษานะคะว่ามวลกล้ามเนื้อยิ่งมวลกล้ามเนื้อมากเนี่ยระบบเผาผลาญคุณก็จะยิ่งดีอายุคุณก็ยิ่งยืนขึ้นงั้นมวลกล้ามเนื้อเป็นสิ่งที่สำคัญเขายิ่งต้องบอกเลยว่าพออายุมากขึ้นต้องออกกำลังกายเพิ่มมวลกล้ามเนื้อให้แข็งแรงขึ้นแล้วคุณยิ่งไปกินยาลดไขมัน side effect มันคือทำให้มวลกล้ามเนื้อลดลงซึ่งหมอไม่แนะนำเลยนะคะว่าจะไปให้กินยาลดไขมันก็คือแก้ที่ปลายเหตุอีกแล้วไขมันสูงก็ไปลดลดไขมันเราก็ต้องไปหาสาเหตุที่ว่ามันสูงจากอะไรแล้วแก้ที่ต้นเหตุของมันเลย แต่หมอกำลังจะบอกนะคะว่าไขมันสูงเนี่ยมีงานวิจัยเยอะเลยนะคะในคนสูงอายุคนสูงอายุเนี่ยเขาเอามาเทียบคนสูงอายุคนนี้ไขมันสูงกับคนนี้ไขมันปกติหรือน้อยหรือต่ำด้วยซ้ำเขาบอกว่าคนผู้สูงอายุที่มีไขมันสูงเนี่ยจะมีอายุที่ยืนกว่า นี่วิจัยแรกนะคะวิจัยที่หนึ่งคือผู้สูงอายุที่มีไขมันในหลอดเลือดสูงเนี่ยจะมีอายุยืนกว่าคนที่ไขมันในหลอดเลือดต่ำอ้าวคนก็งงแล้วสรุปไขมันสูงนี่น่ากลัวจริงไหมอ่ะวิจัยที่สองยืนยันมาอีกว่ากลุ่มที่กินยาลดไขมันอ่ะคนกลุ่มนี้กินยาลดไขมันคนอีกกลุ่มนึงไม่กินยาลดไขมันเทียบกันไปแล้ว อัตรา mortality rate อัตราการตายไม่ได้ต่างกันเลยนี่งานวิจัยที่สองแล้วนะคะก็อ่ะแล้วยังไงอ่ะยาลดไขมันมีประโยชน์ไหมล่ะเนี่ยกินกับไม่กินอัตราการตายไม่ได้ต่างกันเลยแล้วกินไปเมื่อกี้หมอเล่าว่ายังไงคะทำให้ตับไตทำงานเพิ่มขึ้น side effect ก็คือ กล้ามเนื้อสลายอีกอ่าซึ่งหมอก็เพิ่งบอกว่ามวลกล้ามเนื้อสำคัญงั้นก็ไม่ได้อีกแล้ว งานวิจัยที่สามบอกว่าคนเนี้ยที่มีไขมันสูงกับอีกคนนึงไขมันปกติ เปรียบเทียบกันแล้วอัตราการเกิดโรคหัวใจ heart attack ischemic heart disease ไม่ต่างกันเลยอ้าวงั้นก็คือโรคหัวใจเกี่ยวข้องกับไขมันไหมคะ อัตราการตายก็ไม่เกี่ยวและเมื่อกี้บอกว่าอายุยืนขึ้นผู้สูงอายุจะมีอายุยืนถ้าคุณไขมันสูงอีกอ่ะงั้นสามงานวิจัยเนี่ยมันมันขัดกับความรู้เดิมๆของเรามากที่บอกไขมันนี่มันน่ากลัวมากเลยต้องกินยาลดไขมันวันนี้หมอก็เลยมาทำความกระจ่างให้คนเข้าใจกันเลยว่าไขมันไม่ได้เป็นสิ่งที่น่ากลัวค่ะ ที่เราพูดรวมเนี่ยที่ทุกคนไปเจาะเลือดกันมาแล้วส่งผลมาให้หมอเนี่ยมันจะมีพวกนี้คำในผลเลือดเนี่ยมันจะมีคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์ แอล ดี แอล และ เอช ดี แอล ที่คนถามหมอเนี่ยก็คือแบบพวกนี้ตัวไหนสูงตัวไหนสูงแล้วน่ากลัวคะเดี๋ยวหมอจะมาทำความกระจ่างให้ฟังว่าที่เราบอกคอเลสเตอรอลเนี่ยจริงๆแล้วคอเลสเตอรอลไม่ใช่ไขมัน ไม่ใช่ไขมัน คนจะเรียกว่าไขมันสูง คือคอเลสเตอรอลไม่ใช่ไขมันค่ะ คอเลสเตอรอลเป็นสิ่งที่ดี คอเลสเตอรอลเนี่ยมันอยู่ในร่างกายเราหมดเลย ทุกเซลล์เราต้องประกอบด้วยคอเลสเตอรอล คอเลสเตอรอลเนี่ยเป็นเป็นเหมือนกับว่า cell membrane เป็นเยื่อหุ้มของเซลล์อย่างเงี้ย แล้วยิ่งในสมองของเรานะคะ มันมี myelin sheath เป็นตัวหุ้มปลอกประสาทเนี่ย อันนี้ทุกอย่างผลิตจากคอเลสเตอรอลหมดเลยค่ะงั้นคอเลสเตอรอลมี ประโยชน์มากๆ ช่วยเรื่องการเสริมสร้างเซลล์ repair เซลล์ ซ่อมแซมเซลล์ อ่า งั้นบางคนเนี่ยพยายามไปกินยาลดไขมัน เพิ่ม rate อัลไซเมอร์เขามีการศึกษาเลยค่ะ ไขมันต่ำลงต่ำลงอัลไซเมอร์เพิ่มขึ้น เพราะคอเลสเตอรอลเป็นส่วนประกอบของสมองนะคะ แล้วคอเลสเตอรอลเป็นอะไรอีก ช่วยเรื่อง sex hormone ฮอร์โมนเพศ งั้นคนกินยาลดไขมันไปเรื่อยๆ ความต้องการทางเพศไม่มี เสื่อมไป เสื่อม libido ไม่มีความต้องการทางเพศไม่แข็งตัว อันนี้ค่ะ เพราะฮอร์โมนเพศ sex hormone ทั้งฮอร์โมนเพศชายเทสโทสเตอโรน ฮอร์โมนเพศหญิงเอสโตรเจน โปรเจสเตอโรน สร้างมาจากไขมันหมด สร้างมาจากตัวคอเลสเตอรอลหมด คอเลสเตอรอลทำอะไรอีก คอเลสเตอรอลช่วยสังเคราะห์วิตามินดี you จะไปตากแดดเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ แต่ถ้าร่างกายคุณไม่มีคอเลสเตอรอล คุณเปลี่ยนฟอร์มของมาสร้างเป็นวิตามินดีไม่ได้ งั้นคอเลสเตอรอลนี่สำคัญเยอะมาก สำคัญต่อร่างกายเรามาก แม้แต่ระบบภูมิคุ้มกัน ระบบการย่อยอาหาร น้ำดี ทุกอย่างผลิตจากคอเลสเตอรอลทั้งนั้น งั้น ร่างกายเราถึงสร้างคอเลสเตอรอลเองเนี่ย สามพันห้าร้อย ถึง ห้าพัน นะคะ ต่อวัน ถึงคุณจะกินคอเลสเตอรอลน้อย ร่างกายก็สร้างคอเลสเตอรอลเยอะ คุณกินคอเลสเตอรอลเยอะ ร่างกายก็สร้างคอเลสเตอรอลน้อย มันจะปรับให้ในร่างกายเรามีอยู่ประมาณนี้ สามพันห้าร้อย ถึง ห้าพัน อยู่ดี งั้นก็คือแทบจะไม่เกี่ยวกับอาหารที่คุณกินเลย เพราะว่าร่างกายเราสร้างมาเอง ตับเราสร้างมาเอง เพื่อในการที่จะใช้ แล้วบอกว่า เอ้ย คนไหนใช้เยอะ คนไหนใช้น้อย ก็สร้างมากสร้างน้อย หลายคนนะคะ แบบตอนนั้นคือมีการอักเสบหรือบาดเจ็บ เช่น ไปออกกำลังกายหนักๆ วิ่งมาราธอนกล้ามเนื้ออักเสบ กล้ามเนื้อฉีก ไปเจาะคอเลสเตอรอลค่ะ พุ่งกระฉูดเลย เพราะคอเลสเตอรอลต้องการมา repair เซลล์ ซ่อมแซมเซลล์ หรือคนไข้หลายคนค่ะ ไปนอนโรงพยาบาลด้วยโรคไหนก็ได้ เช่น ไปผ่าตัดไส้เลื่อน ไปผ่าตัดไส้ติ่ง ไปนู่นนี่นั่น พอ พอช่วงระหว่างผ่าตัดอยู่ นอนโรงพยาบาลอยู่ บอกว่า เออ เบิกประกันงั้นขอเช็คเลยหมอสั่งมานอนโรงพยาบาลและขอเช็คคอเลสเตอรอลเลย ขอเช็คไขมันในเลือดเลย ช่วงนั้นแหละค่ะ ถ้าเจาะขึ้นจะสูงปี๊ดเลย ซึ่งมันไม่เป็นข้อมูลที่แท้จริงของร่างกาย เพราะตอนนั้นกำลังมีบาดแผล มีการผ่าตัด คอเลสเตอรอลก็จะสูงขึ้นมา เนี่ย แล้วซึ่งผลสุดท้ายออกจากโรงพยาบาลไปด้วยผ่าตัดไส้เลื่อน แต่ได้ยาลดคอเลสเตอรอลไปด้วย ซึ่งมันไม่ถูกค่ะ คุณต้องรู้ก่อนคอเลสเตอรอลเนี่ยเป็นตัวมีประโยชน์ ซ่อมแซมเซลล์ และจริงๆแล้วมันไม่ใช่ไม่ได้เป็นไขมัน อันนี้คือตัวแรก